เดี๋ยวเรามาติดตามสถานการณ์น้ำกันต่อนะครับซึ่งเมื่อวานนี้นะครับก็ได้เกิดเหตุน้ำป่าไหลนะครับลงทางระบายน้ำลงแม่น้ำวังทองที่อำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลกครับก็ส่งผลบ้านเรือนประชาชนบริเวณใกล้เคียงนะครับได้รับผลกระทบเพียงเล็กน้อยครับ เมื่อวานนี้นะครับเวลาประมาณ 16 นาฬิกาครับวันที่ 16 พฤษภาคม 2568 นะครับก็ได้เกิดเหตุน้ำป่าไหลหลากที่บริเวณสำนักสงฆ์ถิ่นไทยหมู่ที่ 3 ตำบลวังนกแอ่น อำเภอวังทอง จังหวัดพิษณุโลกโดยพบว่าบริเวณสำนักสงฆ์ถิ่นไทยครับซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่ดังกล่าวก็เป็นจุดที่ได้รับผลกระทบโดยตรงครับจากน้ำป่าที่ไหลนะครับมาจากเทือกเขานะครับอย่างรวดเร็วนะครับเป็นการมาจากฝนนะครับที่ตกต่อเนื่องนะครับหลายวันทั้งในพื้นที่ตำบลวังนกแอ่นนะครับแล้วก็พื้นที่ตอนบนของเทือกเขาเพชรบูรณ์ซึ่งเป็นต้นน้ำก็ส่งผลให้ระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นภายในระยะเวลาอย่างรวดเร็วครับก็น้ำนะครับก็มีการไหลทะลักเอ่อล้นเข้าท่วมตัวอาคารภายในสำนักสงฆ์รวมถึงมีบ้านเรือนของประชาชนที่อาศัยอยู่บริเวณใกล้เคียงนะครับก็ได้รับผลกระทบจากน้ำเอ่อล้นนะครับเพียงเล็กน้อยก็คือจำนวนประมาณ 5-6 หลังคาเรือนนะครับซึ่งส่วนใหญ่เป็นเตียงนอนแล้วก็ตู้ที่อยู่บริเวณชั้นหนึ่งได้รับความเสียหายแต่ก็ไม่มีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บซึ่งขณะนี้นะครับน้ำก็ได้ไหลลงสู่แม่น้ำวังทองแล้วก็เข้าสู่สภาวะปกติแล้วครับ
เบื้องต้นค่ะทางฝ่ายปกครองของอำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลกค่ะก็ได้ลงพื้นที่เพื่อตรวจสอบความเสียหายพร้อมกับแจ้งเจ้าหน้าที่ทุกจุดทุกอำเภอค่ะให้ตรวจเช็คอุปกรณ์กู้ภัยทางน้ำเรือท้องแบนรถยนต์ยานพาหนะรวมไปถึงรถโฟร์วีลยกสูงค่ะให้มีการเตรียมความพร้อมรับมือกับภัยพิบัติน้ำป่าไหลหลากภายในเขตพื้นที่และก็จังหวัดใกล้เคียงค่ะหากมีการร้องขอจะได้เข้าช่วยเหลือประชาชนได้อย่างทันท่วงทีค่ะ